สวัสดีค่ะทุกคนว่าจะมาถ่าย vlog นะ เพราะว่าวันนี้เดียไปเรียนเดียมีเรียนบ่ายโมงครึ่งแต่ว่าตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวก็จะไปแล้วล่ะ แต่ว่าวันเนี้ยเดียแต่งหน้าแบบ ไม่กรีดอายไลเนอร์แล้วก็ไม่เขียน inner ด้วยคือแค่ปัดมาสคาร่าทุกคนว่ามันโอเคไหมแต่เดียรู้สึกว่ามันดูน้อยไปปะ แต่ว่าเดียก็อยากได้ให้มันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าถ้าเดียจะกรีดอายไลเนอร์เดียก็ไม่สามารถกรีดให้มันแบบเส้นเล็กๆได้อะกรีดทีไรมันก็จะแบบค่อยๆใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายมันกลายเป็นแบบเส้นใหญ่มาก เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยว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 เฮ้ยเดียจำได้ว่าเมื่อวานเดียมีซื้ออันนี้มาใหม่ คือมันเป็น inner กับอายไลเนอร์เอ้ยเหมือนจะซื้อว่ารุ่น slim ใช่ มันเป็นรุ่น super slim แปลว่าหัวมันต้องเล็ก ฉะนั้นมันน่าจะตอบโจทย์เราว่าเราอยากได้ธรรมชาติ แต่เรารู้สึกว่าการไม่กรีดมันก็น้อยไป เออ งงมากไม่รีบแต่ก็รีบนะเนี่ยวันเนี้ยนี่ไปเอากระจกมาแล้ว หัวมันเล็กมากเลยอ่ะ มันดูเล็กมากเลย มันจิ๋วนิดเดียวเองอ่ะ จิ๋วมาก เขียนง่ายด้วยนะ แล้วก็หัวเล็กมากเลยอ่ะ คือไม่เจอเคยเจออินไลเนอร์หรือว่าอายไลเนอร์แบบแท่งหัวเล็กขนาดนี้ แค่นี้พอหรือกรีดอายไลเนอร์ด้วยดี แต่เดียก็คือติดการกรีดอายไลเนอร์ไปแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าเราใช้สีน้ำตาลแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น etude Super Slim Proof Brush Liner นี้เป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็อันเมื่อกี้เป็นสีดำเป็นรุ่น Super Slim Proof Pencil Liner ก็คืออันเมื่อกี้เนี่ยเป็นดินสอ แต่อันนี้เนี่ยเป็นอายไลเนอร์แบบหัวพู่กันแบบนี้ หัวมันเล็กมากเลยอะ ไม่เคยเจออายไลเนอร์หัวเล็กเท่านี้ หรือเดียคิดไปเองว่ามันเล็กอะ เฮ้ย หัวเล็กมาก นี่ตอนนี้เรากรีดเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่ากรีดเราดีกว่าเนาะ เฮ้ยแต่แบบเดียอยากรู้ว่ามันเล็กหัวเล็กจริงหรือเปล่า เดี๋ยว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 เอาอินไลเนอร์กับ อายไลเนอร์แบบปกติที่เดียใช้แล้วเดียจะแบบลองเอามาเทียบกันดูว่ามันเล็กจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันดูนะ เริ่มจากอินไลเนอร์ก่อน อันนี้คืออินไลเนอร์ปกติที่เดียใช้ นี่ แต่อันนี้คือของ etude โอ๊ย อันนี้เดียเผลอขีด ขีดแบบขีดทับอะมันเลยดูเส้นใหญ่ แต่เอาจริงมันเส้นครึ่งหนึ่งของนี้เห็นปะ แต่ว่าอันนี้เดียขีดทับไปอีกรอบมันไปโดนนะคะ นี่ อันนี้คือแบบปกตินะคะ สีน้ำตาลแล้วก็สีดำเนี่ยคือของ etude เฮ้ยมันเล็กจริงอะ อันนี้อายไลเนอร์ที่เดียใช้ปกติ อันนี้คือของ etude โอ้มันเล็กจริงนะ อันนี้คือของยี่ห้ออื่นนะคะ อันนี้คือของ etude อันนี้คือยี่ห้ออื่น อันนี้คือ etude ฝั่งนี้คือตัวอีไลเนอร์ ฝั่งนี้คือตัวอายไลเนอร์แบบพู่กัน เดียก็ยังไม่รู้นะว่าตัวนี้เนี่ยไอ etude ที่ลองไปใหม่เนี่ยมันจะติดทนหรือเปล่า เพราะว่าเดียก็ไม่เคยใช้อายไลเนอร์ของ etude มาก่อนเลย วันนี้เอาเป็นว่าเรา vlog อยู่แล้วใช่ป่ะไปทดสอบอายไลเนอร์แล้วก็อีไลเนอร์ตัวนี้ด้วยกันว่าวันนี้ใช้ชีวิตทั้งวันเนี่ยมันจะไหลมันจะเยิ้มหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวรีบไปกันแล้วกันเดี๋ยวต้องไปซื้อของโอ้ยดูดิ เดียกำลังเรียกรถแท็กซี่นะคะแต่ว่าดูดิ มือเดียเปื้อนอายไลเนอร์แล้วเดียจะไปเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ แอบรีบนะเนี่ยรถจะมาแล้วนะเห็นคันฟ้าๆ โอ้ยโอ้ย โอ้ยรีบมากนะตอนนี้จะเข้าคลาสแล้วเนี่ยซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วซื้อหนังสือ <laughs> เดี๋ยวรีบไปเรียนก่อนเมื่อไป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  เฮ้ยวันนี้ก็ไม่มีแดดนะแต่ว่าอากาศชื้นๆแบบชื้นๆแบบเหนอะๆอะ บรรยากาศแบบไม่น่าไม่น่ามาเรียนอะน่านอนมาก ทุกคนดูทางดิวังเวงมากเลยแล้วก็ ห้องข้างๆคือห้องไม่มีคนเรียนนะ แล้วทางก็วังเวงมากเราเรียนนู่น ห้องสุดนู่นเลย บรรยากาศน่ากลัวมาก ดูดิ เหนื่อย ไม่รู้จะรีบไปแล้วหนาทางที่แบบอีกเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเอ๊ะมันก็จะไม่ถึงเวลาอาจารย์เข้า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วกำลังนั่งรถกลับ ตอนนี้เราก็ถึงหอแล้วมากินข้าว กินไปตั้งนานแล้วล่ะเพิ่งได้ถ่าย มันหน้าก็เริ่มแอบมันแล้วนะแต่ว่าตาก็ยังไม่ไหลนะคะยังแบบดีอยู่ แล้วก็ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ลงแป้งด้วยนะคือตอนแรกกะจะลงแป้งแต่ว่าลืม มันก็ยังดีอยู่อะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วเอ้ยทุ่มทุ่มเท่าไหร่นะคือตอนนี้ทุ่มประมาณทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วคือวันนี้ได้กะว่าจะไป เอ่อ เดี๋ยวมึนมากเลยเพราะว่าเพิ่งตื่น นี้หลับไปประมาณชั่วโมงนิดๆคือตอนแรกวันนี้กะว่าจะไปเอเชียทีแต่รู้สึกว่าเดินทางไปกลับเนี่ยไม่น่าไหวเพราะวันนี้แบบนอนไม่ค่อยพออะไรเงี้ยก็เลยกะว่าจะไปเที่ยวเมกะนะคะวันนี้จะไปดูหนัง เออเรื่องอะไรสักอย่างอะเรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ถอดคอนแทคออกไปแล้วแต่ว่าหน้าก็ยังไม่ได้ลบแล้วก็ยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่นะ หน้าก็ยังอยู่ดีเลย ว่ามีเติมแก้มกับปาก ตอนนี้เราถึงเมกะแล้วนะคะก็ ลูกชายหิวอ่ะอาจจะต้องพาลูกชายไปกินข้าวก่อน แล้วเดียกะว่าจะไปซื้อเยลลี่ อยากกินเยลลี่พีชแล้วก็เยลลี่ มีอันนึงเดียชอบเยลลี่มากเลยของเมกอยู่ที่เมกะนี่แหละตรงอีเกีย เดี๋ยวไปดูกัน คือวันนั้นน่ะเห็นพี่เอิร์ธรีวิวลงทวิตเตอร์ว่าเยลลี่พีชมันอร่อยมาก เฮ้ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วหนังอะ <laughs> ซื้อตั๋วหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไป Oriental Princess มาได้ของมาเต็มเลย เดี๋ยวยังไงแบบกลับไปแล้วเดี๋ยวบอกอีกที พี่การตอนนี้กี่โมง
จะสามทุ่มแล้วอีกห้านาทีสามทุ่ม
ตอนนี้จะสามทุ่มแล้วนะคะ อีกห้านาทีสามทุ่มแต่ว่าอายไลเนอร์เรายังดีอยู่เลยนะ เฮ้ย คือเดียชอบมากเพราะว่าตัวเนี้ยมันหัวเล็กมากจริงนะ อย่างแบบที่ลองให้ดูเมื่อเช้าใช่ป่ะว่าหัวมันเล็ก หัวเล็กอะมันดีตรงที่ว่า เออเวลาที่เราอยากจะกรีดให้มันแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ง่ายยิ่งคนที่ชอบสายธรรมชาติ อยากแบบสายเกาเป็นเส้นเล็กๆยาวๆอะไรเงี้ย อันนี้มันตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเดียเป็นคนที่แบบอยากกรีดอายไลเนอร์เส้นเล็กๆเหมือนกันนะ แต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าแบบบางทีมันเติมไปทีละนิดทีละนิดสุดท้ายมันก็กลายแบบใหญ่มากอะเออแต่อันนี้มันดีมาก แนะนำให้ทุกคนไปลองนะคะ ที่ช็อปก็อายไลเนอร์เนี่ยมันจะแท่งละสี่ร้อยนี่นะคะ ก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เดียก็กำลังจะกลับแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับยังไง แต่ว่าจะให้ดูก่อนว่า เอ้ยมันยังอยู่ดีนะอายไลเนอร์ของเรา เนี่ยเห็นปะว่ามันยังอยู่ดีอยู่เดี๋ยวเรากลับแล้ว ปะ ก็ตอนนี้เราถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง เดียแต่งหน้าตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งหรือเที่ยงอะไรประมาณเนี้ยแหละ เออ ตอนนี้นี่หน้าก็เป็นประมาณนี้ คือแก้มปากอะไรเงี้ยหลุดไปหมดแล้วล่ะ เพราะกินป๊อปคอร์นกินน้ำนะ แต่เหมือนข้างนี้มันจะแบบนี่นิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าเลอะมาสคาร่าหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเช้าเดียปัดมาสคาร่าเลอะข้างนี้นะ แต่แบบเนี้ยมันก็ยังดีอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันแบบติดทนขนาดเนี้ยมันจะล้างออกยากไหม คือปกติอะไรที่มันแบบติดทนมันจะก็จะล้างยากใช่ปะเรามาลองว่ามันจะออกไหม มันจะออกง่ายเปล่า เพราะว่าบางทีถ้าอะไรที่มันออกยากๆ ลบออกยากๆใช่ปะ มันก็จะทำให้ตาเราเขียว นี่ให้ดู มันออกมาเป็นอย่างนี้นะ ออกมาเป็นดำๆ คือมันเหมือนแบบเป็นฟิล์มๆอะ เช็ดง่ายมาก นี่เดี๋ยวแค่แปะแปะแล้วก็ลูดลงนะคะ เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นดำๆอย่างนี้ ข้อดีของไอตัวนี้ก็คือมันติดทนแล้วก็ สีดำสนิท คือถ้าสีดำก็ดำสนิทไปเลย สีน้ำตาลก็แบบน้ำตาลกำลังดี เดี๋ยวว่าเดียชอบสีน้ำตาลมากกว่า เพราะว่ามันทำให้ตาดูไม่ดุไม่คมจนเกินไปดูธรรมชาติ